ใครนะครับที่ชอบหลงหลงลืมลืมนะครับ ลองหาอาหารพวกนี้นะครับ มากินเป็นประจำดูนะครับ อาจจะช่วยบำรุงสมองให้กับคุณได้นะครับ มีอะไรกันบ้างเรามาดูนะ อันแรกเลยคือบรอกโคลีนะครับบรอกโคลีเนี่ยนะครับมันช่วยเพิ่มการทำงานของสมองด้วยนะครับ อันที่2เลยคือถั่วอัลมอนด์นะครับ อาหารตระกูลถั่วนะครับ โดยเฉพาะถั่วเปลือกแข็งเนี่ยพวกนี้มันจะเป็นอาหารที่มีวิตามินอ e, มันช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ด้วยนะครับ อันที่3เลยคือน้ำมันปลานะครับ ในน้ำมันปลานะครับมีกรดนอกจากมีกรดโอเมก้า3แล้วยังมี DHA นะครับที่มันส่งเสริมการทำงานของสมองด้วยนะ อันที่4เลยนะครับก็คืออาหารทะเลทั้งหลาย พวกอาหารทะเลเนี่ยพวกนี้จะมีธาตุเหล็กสูงนะครับที่ช่วยป้องกันอาการสมองขาดเลือดด้วยนะครับ อันที่5เลยคือพวกธัญพืชนะครับธัญพืชเนี่ยจะมีวิตามิน B1 มันกระตุ้นการทำงานของสมองได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนอันที่6นะครับคือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ พวกเบอร์รี่เนี่ยมันจะมีวิตามินที่ละลายน้ำสูง และมีแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อระบบความจำของคุณได้ดีขึ้น ส่วนอันท้ายสุดนะครับก็คือเนื้อนมไข่ครับ ในเนื้อนมไข่ไม่ใช่มีแค่โปรตีนนะ มันมีวิตามิน B12 ด้วยนะครับ ซึ่งมีผลต่อระบบความทรงจำของมนุษย์เรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครนะครับกังวลเรื่องขี้ลืมนะครับ เรื่องอัลไซเมอร์ เรื่องอะไรตอนแก่เนี่ยนะครับ ก็สามารถหาพืชผักผลไม้ติดบ้านนี้ไว้นะครับ รวมทั้งอาหารต่างๆเหล่านี้กินให้บ่อยขึ้น มันจะช่วยบำรุงสมองกันลืมคุณได้แน่นอนนะครับ